กราบสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาพบกับ Johnny X ครับผม วันนี้จ้า เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Free Fire ครับผม วันนี้นะคือผมจะมาเอาที่หนึ่งให้ทุกคนดูนะครับ ที่หนึ่งมันไม่ได้เล่นยาก มันไม่ได้เล่นไม้ครับผม ระดับขั้นเทพแล้ว เฮ้ย เอาเว้ย ตัดก่อน
Avast ye
สองคิว
Aye, matey. Hang him from the yard arm.
ไปซอง ไปซอง ไปซองเข้าไปชาร์จนะครับผมตอนนี้ ซองวิ่งชาร์จปั๊บ ตาย เอ้า อะไรวะ
Walk the plank.
ตอนนี้ครับผม ตอนนี้เรากำลังลงมาหอนาฬิกาจ้า หอนาฬิกาเจอใครมา เหมือนจะเจอแต่คนเก่งๆ ว่ะ กูขอเบี่ยงบาย เออ ชิบหายแล้วกู มันได้ปืนแล้ว มันได้ปืนแล้ว วิ่งดิ เอ๊ะ
วิ่งก่อน วิ่งก่อน เขาอยู่กับควายครับ เขาอยู่กับควายนะตอนนี้ โอเค โอเค เราได้อาวุธแล้วนะ สู้เว้ย ใจนักเลงไม่เจ็บร้องเพลงตาย ปล่อยให้เธอไป ตามใจที่ต้องการ เฮ้ย เอา เอา เอา
มันวิ่งมา ผมวิ่งสวนเลย เอา เจอแล้ว ตายว่าหัวแตก โอ้ แม่งโคตรฟลุกเลยโดนหัว โอ้ แม่งแบบ ผมว่าเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองที่เดือดที่สุดที่ผมเคยพบเคยเจอ น่าจะใช่ ดูจากทรงแล้วคนลงไม่กี่คนเอง เอาเว้ย มันอยู่กลางแมปปะ เมืองนี้น่าจะอยู่กลางแมปนะ เอาเว้ย ลงมาขอสักคิวนะก่อนตาย ขอปืนดีๆสักหน่อยสิวะ มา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 ปืนอะไรก็ได้มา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  ปืนอะไรก็ได้มา เอาปืนมาปืนมา ปืนอะไรมาก็ได้มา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  ทุกคน ใส่ล้อไม่เจอปืนดีๆเลยไม่เจอปืนดีๆเลย ไม่เจอปืนดีๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยผมโดนยิงแล้ว ปืนพกครับ ปืนพกยืนบวกไอ้เหี้ย ลูกกระสุนหมด วิ่งโอ้โห เดือดเดือดสู้ไหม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 เดือดเดือด เกมเดือดมากเกมเดือด กูได้แล้วเว้ย ไปมั่วๆไม่ได้นะเดี๋ยวตาย โอ้โหเหี้ยยิงตั้งนาน แอบแอบ เฮ้ยมันเห็นเว้ยมันเห็นผม มันเห็นผมผมเห็นมัน ผมไม่เอาดีกว่า มันอันตรายนะ เลือดผมก็จะหมดแล้วด้วย วิ่งก่อนดีกว่า เติมเลือด อุ้ยเหี้ยอีกทีเดียวกูตายเนี่ย เหี้ยเดือด อีกทีเดียวกูตายเหี้ยวิ่งดิ ชิบหายแล้วกู มาเอากู ดิ่งหัวลงไปดิ่งหัวลงไปตอนนี้ สองตัวว่ะเจอสองตัวเว้ย อ่อนผมว่ามันอ่อน มาบ้านหลังนู้นผมว่าบ้านหลังนี้ เฮ้ย ผมถึงบ้านก่อนผมถึงบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน ไม่มีปืนว่ะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเจอแล้ว มาดิ เจอคิวแล้ว อยู่ตรงบ้านหลังนั้นเลย ผมเจอคนแล้วผมเจอคนแล้ว ตอนนี้กำลังจะเอาคนอยู่นะ กำลังวิ่งเข้าไปเว้ย เจอคนแล้ว โอ้แม่ง โคตรหยามกูเลย มันจะวิ่งมาต่อยผมเลย หยามผมเกิน วิ่งเข้าไปหาเว้ยกำลังวิ่งเข้าไปหา ผมกำลังวิ่งเข้าไปหานะ เคยตาย ผมเจอคนแล้วผมเจอคนแล้ว ตายได้หนึ่ง ผมเก็บไปสองแล้วตอนนี้ เกมตึงนะเกมตึงนะ โคตรตึงเลยว่ะตอนเนี้ย เกมไม่โคตรปั่นอะ ตึงจริงอะไรจริง โคตรหลอนนะตอนนี้โคตรหลอนนะ เฮ้ยหัวแตก ตายเว้ย เฮ้ยผมเจอคน เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนตามสูตรเลย3 คิว3 คิวแล้วเว้ย ต้องไปเก็บ อาวุธก่อน โอเคผมได้อาวุธแล้วเว้ย วิ่งเข้าไปหาละ โอเคตาย4 คิวแล้ว4 คิวแล้ว ตึงหน่อยตึงหน่อย เกมตึงอยู่เกมตึงอยู่ โอเคเว้ย ตรงนี้มีใครอีกไหม เงียบเว้ยตอนนี้เงียบตอนนี้เงียบ เป็นไงอะ งอ พอทาแป้งอันนี้ไปปุ๊บ ยิงได้แต่พื้นตะพือเลยเว้ย